แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ด้วยครับวันนี้ เฮ้ยดีเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวจึงเทใส่อีกเอาซ้ำนี้ก่อน ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วยามมื้อแลงก็สิค่ำมื้อนี้คือสิทันอยู่ดอกคือสิบ่มืดดอก พบพ้อกันนะครับครับช่อง ผู้เฒ่าพากิน Channel นะครับเนาะบรรยากาศมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันแกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ครับพี่น้องไปตลาดมามื้อเช้านี้ เห็ดเผาะนี่แต่คักเลยครับเห็ดเผาะฝ่ายเห็ดเผาะหนัง เอากัน เดี๋ยวที่ให้ทำนี่สักก่อนข้อเดี๋ยวบรรยากาศการกินนะครับ เอามาแซ่บๆนำกันโอ้ขออนุญาตกินน้ำกันเด้อลืม นี่แก้นเก่า เอาบาทเนี่ย บรรยากาศการกิน โอ้แกงเห็ดเผาะนี่ครับนี่ บรรยากาศตอนนี้แห้ง ใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่เห็ดเผาะนี่ใกล้สิลงหน้าใกล้สิดำหน้าแล้ว นะครับเนาะ ใกล้สิลงหน้าแล้วเดี๋ยว พี่น้องคือสิเห็นอยู่นะครับเนาะ คือสิเห็นอยู่นี่ นะครับ นี่ครับเด้อเอาสด โอ้เห็ดเผาะขนๆใส่บักขะเบือนำเลยนี่เนาะ เอาอุ้ย กินทีละสิบหลอกไป อืม คนหลายบ่ได้พี่น้องบ่ายห้อย อืม อือหือ ทำได้นึงบ่ได้กินนี่ครับพี่น้อง มันแพงจะตลาดกัน อืมเข้าไปหาเอง อ๋อ ข้าวแล้วครับพี่น้อง ปีนี้ลุงคมผมจะได้กินนี่แหละ ผมจะได้กินนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก็พักเยอะก็คือครับเป็นยังครับฮะ แกงแห้งพักเยอะ พริกร้อนพร้อมเลย นี่บักเอื้อฉะนั้นครับพี่น้อง บักเอื้อเนี่ย มาให้เอิญ <coughs> ฟักทองนะ อืม ยอมรับว่าฮ้อน กินพร้อมฮ้อนฟ้อนพร้อมเมาเด้อครับพี่น้องเด้อ หม้อบางไงเด้อ โอ้ ก่อนสิลงหน้ากินจอนครับบอกใครอยู่ก่อนกินก่อนครับบอกใครอยู่ น้ำของคุณก็ได้หลาย เอาแห้งกับอะไรพี่น้องมันจะห่อนยังไง ต้องหน่อยหาหน่อย อืม อยากห่อนยังไง โอ้ครับ บรรยากาศน้ำมันแรง ก็จะกินแล้วดอกให้คำเนี่ย เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานกินนั่นน่ะ ตำซั่วใช่ หมูกรอบความโพด ทดน้ำ แก้แค้นเขา ลองลงง่าย ลองไปจะเห็นเห็ดเพาะเป็น <laughs> อ้อมือมัน เอออ่อนอยู่ใครอยู่ว่าแข็ง ใครไม่ให้พอหนังไม่ให้พอฝ่าย ขอบคุณคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งในต่างประเทศนะครับเด้อ ที่ซอยกันกดไลค์กดแชร์ ในช่อง ผู้เฒ่าพากิน Channel นะครับ ซอยให้กันเรื่องใจ คลิปเป็นคลิปๆไปนะครับเด้อ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง อันนี้เด้อครับ เดี๋ยวมาหลังผมจะ เล่าเรื่อง การทำ YouTube การทำ เพจ และการทำเรียว ให้พี่น้องเพิ่งฟังนะครับว่า เป็นแบบไหน เกณฑ์มาตรฐาน การสั่งได้ใดแบบไหนเอาครับเด้อ มึงเอาคลิปกินก่อน บรรยากาศแจ้งให้พอนี่หมดแรง อยู่ห้องหน้าครับ เขาบรรยากาศพอดีเลย ขันแจ้งให้พอเข้าไปกินอยู่ข้างตึกข้างล่างกับบ่ไหนล่ะ กินอยู่ทุ่งทุ่งนานะ เขาเย็นเลยครับพี่น้อง <laughs> เขาเย็นยังมาแรงอีก ครับเรื่อง คือกันนี้ครับครับแกงใหม่เอาแกงให้พร้อม ก็เป็นยังไง ไปหาเห็ดเพาะ แม่พาไปหาเห็ดเพาะมา ในแกงสู้กินครับพี่น้อง ออกเวลาฝนตกนี่เป็นขาวๆอยู่นะยังเห็นหน้า สมมติหายาก ซื้อก็ต้องราคาแพงเสือนะครับ โอ้เหงื่อแตกแล้วครับพี่น้อง ตรงใส่ผักอีตูมนะครับไม่แซ่บ แกงเผาะต้องใส่ผักอีตูนำ ถือกันมันยังไผเลิศ เขาไม่ไก่ที่โต๊ะกินเลยนะ อีกหาที่คือสิมืดตึ๊บพอดี คือสิบ่ได้ใส่อัน ไฟขึ้นมือบ้านนี่หรอ ฝากพี่น้องปลอดภัย เมตตาสงสาร ไปเบิ่งคลิปกินนะครับเด้อการกิน เป็นการสั่งสรรค์นะครับเด้อ เอา บอก น้ำร้ายกับเบิ้ลเนาะ แซ่บน้ำ กินเบิร์ดผู้เฒ่าพากินขี้อะไร ทำเนี่ยพากินเนาะ จริงๆผู้เฒ่าพากิน ไปกินเบิร์ดกับพี่น้อง บ้านนี้ บ้านเจ้าของเฒ่าแล้วก็ เจ้าของก็เป็นผู้เฒ่า ได้พาลูกพาหลานกิน เขาได้ตั้งชื่อว่า ช่อง ผู้เฒ่าพากิน Channel นะครับเลย <laughs> เอา ผมมาพักคน <coughs> เองนั้นก็ไม่แซ่บ เยอะให้พอจน ครับพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระไซกด subscribe กดกระดิ่ง อยู่ดีไม่แห้งเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ทั้งในต่างประเทศ นอนรับอะไรเงินหมื่นนอนตื่นอะไรเงินแสนแบไม่ไปให้แก้วมณีโชติโลกไรมาผ่านให้อยู่ดีไม่แห้งสู้ขู่ทุกคนพ้อกันคลิปนะครับสบายดี